เวลานี้น่ารักจังเลย แต่ว่า เขาไม่ใช่ <laughs> เขาไม่ใช่ร้านของกิน เฟื่องฟู มันต้องเป็นตอนแบบ ไม่รู้ตอนค่ำเขาจะเปิดหรือเปล่า ทุกคน เราย้อนกลับมาที่เดิมนี่ อันนี้เป็นซอยแบบ ที่บอกว่าเป็นซอยไว้มาถ่ายรูป อุ๊ยอันนี้เป็นคาเฟ่อุ๊ยตรงนู้นก็มีเป็นแบบ อันนี้ เราต้องติดต่อตรงนี้ปะ ไม่เราต้องไปติดต่อตรงคาเฟ่ปะ เนี่ยมันต้องติดต่อที่คาเฟ่ก่อนดิ กระท่อมสา ไป เดี๋ยวไปติดต่อว่า เย้ อ๋อมันมีคาเฟ่ทุกคน ระวังโดนกัด ไว้ ไว้ ว้าว อุ้ยนี่มีแบบว่าอันนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปพัก นี่คือเป็นที่พัก ทุกคนนี่ที่พักของเรา วันนี้เขามีคาเฟ่ทุกคนคาเฟ่น่ารักน่ารักเนี่ย สามารถแบบมานั่งได้โอ้มานั่งชิลได้นะเนี่ยตอนค่ำ มานั่งเล่นๆดื่มกาแฟแต่ว่าเราไปดื่มกาแฟมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่พักนะครับก็คือเป็น กระท่อมสาธุนะครับแล้วก็เป็นลานดูนมแล้วก็เป็นโพธารามแกลเลอรี่รวมกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นทางเข้าออก อันนี้คือหลัง1 ทุ่มต้องมาเข้าออกตรงนี้แต่ว่าถ้าก่อน1 ทุ่มเนี่ยก็คือเข้าออกตรงบริเวณคาเฟ่ได้เพราะว่าเขาเป็นคาเฟ่ของที่พักด้วยนะครับแล้วก็เป็นแกลเลอรี่อยู่ด้านบนชั้น2นี่มันจะมีแบบนี้ เห็นไหม นี่ก่อนจะเป็นดูนมกระท่อมสาธุโพธารามแกลเลอรี่ย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อนนี่โหมีแบบข้อมูลเยอะแยะเลย บรรยากาศแบบชิลมาก อ๋อด้านบนเป็นแกลเลอรี่ นี่แบบที่พัก บรรยากาศดีอยู่นะทุกคนถ้าแบบว่าใคร แบบมาก็ลองมาพักผ่อนได้นะฮะ นี่ร้านคาเฟ่เบาๆเดี๋ยวเราขึ้นไปบนห้องก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปแบบพักผ่อนเย็นๆอะไรเงี้ยแล้วค่อยมานั่งเล่นเนาะ มานั่งเล่นแบบตอนค่ำๆค่อยลงมานั่งเล่นข้างล่าง แล้วก็ ร้านคาเฟ่แล้วก็เป็นที่พักเนี่ย ตรงนี้ อ๋อมีแบบ แกลเลอรี่ อ๋อแต่ว่าขึ้นไม่ได้อ๋อขึ้นทางนู้น อ๋อต้องขึ้นไปดูนู้นแต่ว่าไม่น่าจะเปิดนะเพราะว่า <laughs> อ๋อเขาน่าจะปิด น่ารักจ้ะ ชิว ดอกไม้ร่วง คือที่พักเราคิดว่าแบบจะไม่เยอะมากแต่แบบว่าดูแผนที่เราที่พักเขาเยอะมากเลยเนาะ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์แบบเช็คอินนะฮะน่ารักจังเลยอ่ะเป็นบ่อปลา บ่อปลาน้อย บ่อปลาน้อย ประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเราก็หลังจากเราไปเช็คอินแล้วก็เดี๋ยวแบบไปพักผ่อนกันสักครู่เพราะว่านั่งรถกันมา แล้วก็ไปเดินเล่นกันมาแบบระยะหนึ่งนะฮะในนี้ที่อันนี้คือเป็นที่นั่งเล่นของที่พักนะครับถ้าแบบเราไม่ได้ดื่มอะไรเราก็มานั่งเล่นตรงนี้ได้นี่มีม้าหินอ่อน ก็มีห้องน้ำตรงนี้นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นคาเฟ่ แต่ว่าไม่เจอน้องแมวเลยเมื่อกี้เห็นน้องแมวเดินมา ประมาณนี้นะฮะ ไปที่พักได้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน กระท่อมสาธุ เอ้ยน่ารักจัง
ปิดเปิดไหมครับหรือว่า
อ๋อนี่นั่งเล่นได้ มันเป็นจุดแบบมานั่งเล่นตอนกลางคืน ห้องน้ำ น่ารักอยู่นะ โพธาราม โอ้มีชั้นบน อยู่ด้านใน เย้ ขอบคุณครับ นี่ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการอุ๊ยดอกไม้สวยมาก ดูดิ ดอกไม้สวยมากอุ๊ยบรรยากาศเขาดีเนาะข้างในอ่ะ
ห้องหอมอ่ะ
ไหนดูซิอุ๊ยมีร่ม
คีย์เป็นแบบใหม่นะ
เอ้าร่มอยู่ในออนร่มอยู่ในกระเป๋า
คีย์เป็นแบบใหม่
หมายถึง
คีย์การ์ดเป็นกลมๆอ่ะ
อ๋อคีย์การ์ดแบบ อ๋อแต่มันก็เล็กๆเอ้ยอย่างนี้ดีนะคีย์การ์ดเล็กๆอย่างนี้เนาะ
พกง่าย ลงมา
นี่ทุกคนเราก็เข้ามาในห้องเรียบร้อยนะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศมีร่มให้นะ ร่มเก้าอี้ <laughs> เก้าอี้ไม่กล้านั่งเลยกลัว <laughs> กลัวมันหัก
เก้าอี้สำหรับคนน้ำหนักไม่เกิน20
<laughs> นี่วิทีวีนะครับนี่เขามีแบบว่าทีวีมีการต้มน้ำร้อนมีน้ำให้2ขวดนะฮะมีแก้วอะไรปกติเนาะทิชชู่อันนี้ชั้นวางของเนี่ยมีแบบปลั๊กไฟอยู่ด้านหน้านะแต่ว่านี่อันนี้เป็นห้อง เป็นบรรยากาศของห้องน้ำนะครับให้ดู รืดนี่ห้องน้ำเขาจะมีอุปกรณ์อาบน้ำให้นะครับ1ชุด ห้องน้ำก็แยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับมี เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับอันนั้นคือผ้า ขนหนูเช็ดผมเช็ดหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถังขยะอะไรก็อยู่ตรงนี้นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละนี่คือเป็นห้องพักชื่อว่ากระท่อมสาธุนะครับแต่ว่า น่ารักดีเป็นห้องแบบ นี่ห้องน้ำให้ดูห้องน้ำอีกหนึ่งรอบน่ารักน่ารัก ครับ ถอยออกมาคือมันเป็นห้องแบบคอนเน็กกันเนาะ แต่ละห้องมันก็จะแบบมีหลายอย่าง มีแบบว่า แต่ละตึก เนี่ยที่พักเขา เดี๋ยวเราก็ให้ดูบรรยากาศตรงนี้ประมาณนี้แหละทุกคนในห้องพักผ่อน
เหม็นนี่มากเลยเข้าห้องน้ำ
อ๋อนี่ไงทุกคนห้องข้างเราอ่ะไม่มีคน นี่มันมีอีกห้องหนึ่ง เป็นห้องเล็ก แล้วก็ห้องนู้น บรรยากาศก็ประมาณนี้ บรรยากาศในที่พักเดี๋ยวเราให้ดูแบบบรรยากาศตอนกลางคืนอีกรอบหนึ่งเนาะว่าเป็นยังไง เขาก็จะแบบ ทำเป็นแบบ กระท่อมกระท่อมน่ารักน่ารัก จะมียุงหรือเปล่ากลางคืนอ่ะ <laughs> มีน้ำมียุงปะเนี่ย อ๋อนี่เห็นไหม นอกจากว่าของเราอยู่ชั้นล่างเนี่ยมันจะมีชั้นบนอีก ชั้นด้านบน เป็น H1 H2 H3 S S S นี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงเขามีไอ้ตรงนี้ด้วย เป็นแบบ ที่ นั่งเล่น อ๋อ นี่ไง เขามีที่นั่งเล่นตรงนี้ อันนี้สำหรับ แขก สำหรับแขกผู้ที่มาพักที่ โรงแรมนะ ก็จะได้จุดนี้นี่มานั่งเล่นได้ วินั่งแบบชิงช้าอย่างนี้ก็ได้ กระท่อมสาธุ ก็สบายดีนะ ชิลดี มานั่งเล่น อ๋อเขามี Wi-Fi เดี๋ยวต้องลองเทสว่าแรงหรือเปล่า นี่มีแบบ นอกจากที่นั่งต่างๆนานาแล้วนะ มีอันนี้ให้ด้วย บริการ อ๋อ วันนี้เขามีแบบบริการเคเกอร์ มีแบบกาแฟนะ แล้วก็ จานชาม self-service ส่วนกลางจานชามบริการตนเองเมื่อใช้แล้วโปรดล้างชามเพื่อให้ท่านอื่นได้ใช้บริการต่อนะครับ ก็คือใช้ตรงนี้ มีแบบถ้วยชาม อันนี้คือจานชามกระดาษ อ๋อ มีแบบ ไม่มี มีจานชามอันนี้ แล้วก็ มีตรงนี้เป็นที่ล้าง ล้างแล้วก็ทิ้งถังขยะ คือสามารถที่จะปรับไปเดินอันนี้ได้อะไปเดินตลาด เดินพวกตลาดเช้าตลาดอะไรเงี้ย แล้วก็เอามากินได้ ด้านข้างนี้ก็มีห้องน้ำ คือไม่ต้องเดินไปห้องน้ำห้องไง ก็อยู่ตรงบริเวณด้านนี้ได้เลย นี่เห็นไหม ชิวๆด้านหน้า ถ้าใครบอกว่าอยู่ในห้องแล้วก็อยากมานั่งเล่นตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะไปนั่งเล่นที่คาเฟ่ก็ได้นะครับ คาเฟ่ดูนมด้านหน้า ปิดประมาณทุ่มครึ่ง นะ ประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเราให้ดูตอนกลางคืนอีกทีนึงว่ากลางคืนจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอ ไปที่พักก่อน น่ารักดี บรรยากาศ ว้าว ให้ดูรอบๆให้ดูรอบๆเดี๋ยวมานั่งชิงช้าเล่น นั่งชิงช้า แต่กลัวของเขาขาดเนาะ ตัวใหญ่ เดินไปที่ห้อง วันนี้เขาเปิดเป็นแบบ เขามาเปิดเป็นอันนี้แล้วเป็นน้ำ เนี่ย เหมือนเปิดทำน้ำอ่ะ <laughs> ให้มันเป็นแบบ นี่อยู่หน้าห้องแล้วก็มี เปิดน้ำ คือฟีลแบบ ให้น้ำมันใสอุ้ยนี่มีตรงนี้ด้วย อ๋อปลาคราฟ น่ารักมาก ปลาคราฟ นี่ทุกคนเราบอกว่าไม่มีไดร์เป่าผมนี่ไดร์เป่าผมอยู่ตรงนี้นี่เขามีไดร์เป่าผมให้นะนี่ มีไดร์เป่าผมอยู่
ที่แขวนเสื้อผ้าก็ไม่มี
เฮ้ยน้องแมว น้องแมว แมวแมวแมว
ร้องไห้มาเหรอ
แมว
เนี่ยเห็นไหมน้ำตามันไหล
แมว แมว น้องแมว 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 อ๋อนี่ไงเป็นแกลเลอรี่ อ๋อโพธารามแกลเลอรี่ นี่คือแบบ อยู่ตรงที่พักเลยนะครับหุ้ยสวยอะ นี่ โพธารามแกลเลอรี่ มันมีแบบดอกไม้ สวยงามเมื่อตอนกลางคืนน่าจะสวยมากเลยนะ ขอเดินดู นี่ถ้าใครมา พักที่นี่ก็จะได้วิวบรรยากาศประมาณนี้นี่ก็จะมีแกลเลอรี่ให้ชมด้วย นี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เมียว โจะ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  แมวจม แมวจม แมวของที่พัก <laughs> แมวเป็นของเหลวเหรอใช่ไหมแมวมีสถานะเป็นของเหลว ไปดูด้านนี้สิ อ้าว <laughs> ก็ว่าอยู่หายไปไหน น้องแมว
บ้านเก่าสมัยก่อน
น้องแมว นั่งเล่นกับแมว
เธอชื่ออะไรนะเธอเป็นเจ้าของเหรอ
<laughs> แล้วก็อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนอนล้มเดี๋ยวตัวล้มตัวแล้วนะ
เล็บเล็บเหรอ
<laughs> เอา อะไรอย่างนั้นน่ะ แมว ตั้งไว้
ร้องไห้มาปะ
ตั้งไว้ ให้เธอ <laughs> เอาเธอไปไหนอะแมวส้ม แมวส้ม เฮ้ยแมวส้มบับบับแมวส้มมานี่มา บับ <laughs> ขี้ดื้อ อ่าฮะ จับ <laughs> จับขาจับ <laughs> น่า ตลก เอาเดี๋ยวเดินไปแล้วก็ล้มนะ ตึม เอา ไปทุกคนเดี๋ยวเรากลับละ อันนี้คือที่พัก เป็นแบบแกลเลอรี่ วิดอกไม้สวยมาก น้องแมวส้มก็นอนอยู่ตรงนู้นแหละ กลับละ ไปอาบน้ำพักผ่อน เดี๋ยวตอนค่ำๆเราค่อยไป เดินกันที่ ถนนคนเดินนะครับ ไปเดิน ย้อนกลับ นี่ไงเขา มีชิงช้า
จับแมวสิ